ทรงประสูติ หลังจากการที่ถือปฏิสนธิของพระโพธิสัตว์ ผู้ถือปฏิสนธิแล้วอย่างนี้ เพื่อที่จะป้องกันมิให้เกิดอันตรายแก่พระโพธิสัตว์และพระมารดาของพระโพธิสัตว์ เทวบุตรสี่องค์ถือพระขรรค์ในมือคอยอารักขา จิตที่ประกอบด้วยราคะในบุรุษทั้งหลายมิได้เกิดแต่พระมารดาของพระโพธิสัตว์เลย พระนางได้ถึงความเลิศด้วยลาภและยศ มีความสุข มีพระกายไม่ลำบาก และทอดพระเนตรเห็นพระโพธิสัตว์ที่อยู่ภายในพระครรภ์ เป็นประดุจด้ายสีขาวที่ร้อยไว้ในแก้วมณีที่ใสแจ๋ว ธรรมดาพระครรภ์ที่พระโพธิสัตว์อาศัยอยู่ เป็นเช่นกับห้องพระเจดีย์ สัตว์อื่นไม่สามารถจะอาศัยอยู่หรือใช้สอยได้ เพราะเหตุนั้นเมื่อพระโพธิสัตว์ประสูติแล้วได้7 วัน พระมารดาของพระโพธิสัตว์จึงสวรรคตแล้วไปเกิดในสวรรค์ชั้นดุสิต อีกอย่างหนึ่ง หญิงอื่นมีครรภ์ไม่ถึง10 เดือนบ้าง เลย10 เดือนไปบ้าง นั่งคลอดบ้าง นอนคลอดบ้าง ฉันใด พระมารดาของพระโพธิสัตว์ไม่ได้เป็นเช่นนั้น พระนางจะดูแลพระโพธิสัตว์ไว้ในพระครรภ์10 เดือน แล้วประทับยืนคลอด ข้อนี้เป็นธรรมดาของพระมารดาของพระโพธิสัตว์ แม้พระนางมหามายาเทวีทรงดูแลพระโพธิสัตว์ในพระครรภ์สิ้น10 เดือน ประดุจดูแลน้ำมันด้วยบาตร ฉะนั้นพระนางทรงมีพระครรภ์แก่เต็มที่แล้ว มีพระราชประสงค์จะเสด็จไปยังตระกูลพระญาติ จึงกราบทูลพระเจ้าสุโธทนะมหาราชว่า ข้าแต่สมมุติเทพ หม่อมฉันปรารถนาจะไปยังเทวทหนครที่เป็นของตระกูล พระเจ้าสุโธทนะทรงรับว่าได้และรับสั่งให้ทำทางให้ราบเรียบ จากพระนครกบิลพัสจนถึงเทวทหนคร ให้ประดับประดาด้วยต้นกล้วย หม้อเต็มด้วยน้ำ ธงและธงแผ่นผ้า ให้พระเทวีประทับนั่งในวอทอง ให้อำมาตย์ 1,000 คนหามไป ทรงส่งไปพร้อมด้วยบริวารเป็นอันมาก ในระหว่างพระนครทั้งสองมีมงคลสารวันชื่อลุมพินีวันของชาวพระนครทั้งสอง ในสมัยนั้นสารวันทั้งปวงได้มีดอกไม้บานเหมือนกัน ตั้งแต่โคนต้นจนถึงปลายกิ่ง ฝูงแมลงภู่ซึ่งมี5สี และฝูงนกจำนวนมากมาย เที่ยวบินดื่มรสอันอร่อยอยู่ในระหว่างกิ่งกับระหว่างดอก ลุมพินีวันทั้งสิ้นจึงเป็นเช่นกับจิตรลดาวัน ดูประหนึ่งเป็นมณฑลของสถานที่ซึ่งมาร่วมวงเสวยของพระราชา ผู้มีอานุภาพมาก เพราะทอดพระเนตรเห็นความงดงามนั้น พระเทวีจึงได้เกิดพระประสงค์จะทรงเล่นในสารวัน พวกอำมาตย์พาพระเทวีเข้าไปยังสารวัน พระนางเสด็จไปยังใต้ต้นมงคลสาละแล้ว ได้มีความประสงค์จับกิ่งสาละ กิ่งสาละก็น้อมลงประดุจยอดหวายที่ถูกรมให้ร้อนแล้ว โน้มเข้าไปใกล้พระหัตถ์ของพระเทวี พระนางทรงเหยียดพระหัตถ์ออกจับกิ่ง ก็ในขณะนั้นนั่นเอง ลมกัมมัชวาท วงเล็บ ลมที่เกิดจากกรรม ของพระเทวีพัดแล้ว ครั้งนั้นมหาชนทำม่านล้อมพระนางแล้วก็หลีกไป เมื่อพระนางทรงจับกิ่งสาละประทับยืนอยู่นั่นแหละ ได้ทรงประสูติแล้ว ท้าวมหาพรหมผู้มีจิตบริสุทธิ์สี่องค์ถือข่ายทองมาถึงในขณะนั้นเอง ได้เอาข่ายทองนั้นรับพระโพธิสัตว์วางไว้ตรงพระพักตร์ของพระมารดา ทูลว่า ข้าแต่พระเทวีขอพระองค์จงดีพระทัยเถิด พระราชบุตรของพระองค์ผู้มีศักดาใหญ่ทรงเกิดขึ้นแล้ว สัตว์ทั้งหลายเหล่าอื่น เมื่อคลอดออกจากครรภ์มารดา ย่อมแปดเปื้อนด้วยสิ่งไม่สะอาดปฏิกูลคลอดออกมาฉันใด พระโพธิสัตว์ไม่ได้เป็นฉันนั้น พระโพธิสัตว์นั้นเหยียดมือและเท้าทั้งสองข้างออกยืนตรง ดุจพระธรรมกถึกลงจากธรรมาสน์และดุจบุรุษลงจากบันได มิได้แปดเปื้อนด้วยของไม่สะอาดใดๆที่มีอยู่ในครรภ์มารดา เป็นผู้บริสุทธิ์สะอาดรุ่งโรจน์อยู่ ประดุจแก้วมณีที่เขาวางไว้บนผ้าแคว้นกาสี คลอดออกมาจากครรภ์มารดา แม้เมื่อเป็นเช่นนั้นแล้วก็ตาม สายธารแห่งน้ำสองสายก็พุ่งออกมาจากอากาศ ทรงพระสิรีระของพระโพธิสัตว์และพระมารดาทำให้อบอุ่นสบาย เพื่อสักการะแก่พระโพธิสัตว์และพระมารดา ต่อจากนั้นท้าวมหาราชสี่องค์ได้รับพระโพธิสัตว์นั้น จากมือของเหล่าพรหมผู้ยืนเอาข่ายทองรับอยู่ ด้วยเครื่องปูลาดรองที่ทำด้วยหนังเสือดาว ที่มีสัมผัสอ่อนนุ่ม ซึ่งชาวโลกสมมุติกันว่าเป็นมงคล พวกมนุษย์จึงรับจากมือของท้าวมหาราชทั้งสี่เหล่านั้น ด้วยเครื่องรองที่ทำด้วยผ้าเปลือกไม้ หลังจากพ้นจากมือของพวกมนุษย์แล้ว พระโพธิสัตว์ประทับยืนบนแผ่นดิน ทอดพระเนตรดูทิศตะวันออก จักรวาลนับได้หลายพันได้เป็นสถานที่ราบเสมอเหมือนกัน เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายในที่นั้น ต่างพากันบูชาด้วยของหอมและดอกไม้เป็นต้น แล้วกราบทูลว่า ข้าแต่ท่านมหาบุรุษ ผู้อื่นในที่นี้เสมอเหมือนท่านย่อมไม่มี ผู้ที่ยิ่งกว่าท่านจะมีแต่ที่ไหน พระโพธิสัตว์มองดูทิศทั้ง10 คือ ทิศใหญ่สี่ ทิศเล็กสี่ ทิศเบื้องล่างหนึ่ง ทิศเบื้องบนหนึ่ง ไม่ทรงมองเห็นใครที่เสมอพระองค์ ทรงดำริว่า ทิศนี้เป็นทิศเหนือ แล้วได้ย่างพระบาทเสด็จไปเจ็ดก้าว มีท้าวมหาพรหมกั้นเศวตฉัตร ท้าวสุยามะเทวบุตร ถือพัดวาระวีชนี และเทวดาทั้งหลายเหล่าอื่น มีมือถือเครื่องราชกะกุชพันธ์ ที่เหลือเดินตามเสด็จ จากนั้นประทับยืนในสถานที่ย่างพระบาทก้าวที่เจ็ด ทรงเปล่งอภิสวาจา วงเล็บ วาจาที่กล่าวอย่างอาจหาญ ว่า เราเป็นผู้เลิศของโลก ดังนี้เป็นต้น ทรงบรรลือสีหนาทแล้ว เป็นความจริง พระโพธิสัตว์พอคลอดออกจากครรภ์มารดาเท่านั้น จะเปล่งวาจาได้ในสามอัตภาพ คือหนึ่งในอัตภาพเป็นมโหสถ สองในอัตภาพเป็นพระเวสสันดร สามในอัตภาพนี้ ได้ทราบว่าในอัตภาพเป็นมโหสถ พอพระโพธิสัตว์คลอดออกจากครรภ์มารดาเท่านั้น ท้าวสักกะเทวราชเสด็จมา ทรงวางแก่นจันทร์ไว้ในมือแล้วเสด็จกลับไป พระโพธิสัตว์กำแก่นจันทร์นั้นไว้ในกำมือคลอดออกมา ครั้งนั้นมารดาจึงถามท่านว่า แน่พ่อ ลูกถืออะไรมา พระโพธิสัตว์ทรงตอบว่า ข้าแต่แม่ ยาครับ เพราะเหตุที่ถือเอายามา ญาติทั้งหลายจึงตั้งชื่อให้แก่ท่านว่า โอสถทารก ชนทั้งหลายถือเอายานั้นใส่ไว้ในตุ่ม ยานั้นนั่นแหละได้เป็นยารักษาโรคทุกชนิดให้หายได้ ตั้งแต่คนตาบอดและหูหนวกเป็นต้นที่พากันมา ต่อมาเพราะอาศัยคำพูดกันว่า โอสถนี้มีคุณมากๆ ท่านจึงได้ชื่อว่ามโหสถ ส่วนในอัตภาพเป็นพระเวสสันดร พระโพธิสัตว์พอคลอดออกจากครรภ์ของมารดา ก็เหยียดแขนออกพลางกล่าวว่า ข้าแต่แม่ ในเรือนมีทรัพย์บ้างไหม ลูกจะให้ทาน แล้วคลอดออกมา ครั้งนั้นพระมารดาของพระโพธิสัตว์นั้นกล่าวว่า แน่ พ่อ ลูกเกิดในตระกูลที่มีทรัพย์ วางมือของบุตรไว้บนฝ่ามือของตน แล้วให้วางถุงเงิน 1,000 ไว้ ในอัตภาพเป็นพระโพธิสัตว์ก็บรรลือสีหนาทนี้ พระโพธิสัตว์พอคลอดออกจากครรภ์มารดาเท่านั้น ก็เปล่งวาจาได้ในสามอัตภาพโดยอาการอย่างนี้ ในขณะถือปฏิสนธิฉันใด แม้ในขณะประสูติก็ฉันนั้น ปุพพนิมิต 32 ประการก็ได้ปรากฏขึ้น ในการที่พระโพธิสัตว์ของเราทั้งหลายประสูติแล้วในลุมพินีวัน ในวันเดียวกันนั้นเอง 1. พระเทวีผู้เป็นพระมารดาของพระราหุล 2. พระอานนทเถระ 3. ชนะอำมาตย์ 4. กาลุทายีอำมาตย์ 5. พญาม้ากันทกะ 6. ต้นมหาโพธิ์ 7. ขุมทรัพย์ทั้งสี่ขุมก็เกิดขึ้นพร้อมกัน บรรดาขุมทรัพย์ทั้งสี่เหล่านั้นว่าได้ความลึกลงไปในพื้นดิน ขุมทรัพย์หนึ่งมีขนาด1 คาวุต วงเล็บประมาณ4 กิโลเมตร ขุมหนึ่งกึ่งโยชน์ ขุมหนึ่งมีขนาด3 คาวุต ขุมหนึ่งมีขนาด1 โยชน์ วงเล็บประมาณ16 กิโลเมตร ทั้ง7อย่างเหล่านี้ชื่อว่าสหชาตะ